ชมพู่ อารยาชีวิตติ่งคอมพลีทได้จับมือถ่ายรูปกับผู้ชายคนนี้ที่สุดแล้ว ซุปตาตัวมัมตัวแม่ชมพู่ อารยาหวนกลับมาสะสมตุ๊กตา art toy ลาบูบูอีกครั้ง ซึ่งช่วงนี้ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะ เปิดกล่องสุ่มลุ้นกันรัวๆ ซึ่งเป็นผลงานของ Kasing Lung ศิลปินชาวฮ่องกงที่ออกแบบคาแรคเตอร์ลาบูบูนั่นเอง และล่าสุด Kasing Lung นั้นก็ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อพบปะกับแฟนๆ แจกลายเซ็นในงาน Thailand Toy Expo สองพันยี่สิบสี่ และงานนี้แม่ชมก็ไม่พลาดได้ไปเจอตัวเป็นๆ และได้ถ่ายภาพคู่ พร้อมกับได้ลายเซ็นกลับบ้านเป็นที่ระลึกอีกด้วย โดยเจ้าตัวนั้นได้ระบุสั้นๆเอาไว้ว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแก ดูจากภาพแล้วแม่ฟินมากๆเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ร่วมแสดงความยินดีกับแม่และเด็กๆด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ